สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับไก่และทีมงานของแพนนำรุ่งคอนกรีตนะคะ และตอนนี้เองไก่ก็ยืนอยู่ที่หน้างานของลูกค้า โครงการที่เราเห็น ก็คือโครงการก่อสร้างกรมธนารักษ์ พื้นที่ในจังหวัดยะลาค่ะ ลูกค้าซึ่งเป็นผู้รับเหมาและมีความเชี่ยวชาญในประสบการณ์ในด้านการก่อสร้างค่ะ วันนี้ลูกค้าเขาต้องการให้มี QC มาเก็บก้อนตัวอย่างลูกปูนที่หน้างานค่ะ เราก็เลยมาบริการลูกค้าถึงหน้างานเลยนะคะ QC ของเราก็มีน้องแอน เบลว่างแล้วก็น้องยีค่ะ QC ของเราได้ผ่านการอบรมและประสบการณ์หน้างานมาอย่างเชี่ยวชาญค่ะ วันนี้เองน้องแอนเก็บก้อนลูกปูนกี่ชุดคะ
สองชุดค่ะ
ลูกปูนมีกี่แบบคะน้องแอนอธิบายให้ลูกค้าเลยค่ะ
ส องแบบค่ะ แบบคิ้วคือแบบลูกบาศก์ slender คือ ทรงกระบอก วันนี้ที่จะไปเก็บให้ลูกค้าคือทรงกระบอกนะคะ
แล้วลูกปูน2ชุดนี้เราไปการไปทดสอบที่ไหนคะน้องแอน
ที่โยธาค่ะ
กี่วันถึงจะแกะแบบได้อะคะ
อย่างน้อย1 วันแล้วก็พาไปบ่มที่18 วันพาไปทดสอบได้ค่ะ
แล้วทำไมลูกค้าถึงต้องการให้มาเก็บก้อนลูกปูนคะน้องแอนอธิบายเลยค่ะ
ลูกค้าต้องการหาเพื่อพาไปทดสอบหาค่ากำลังแรงอัดของคอนกรีตค่ะ
การเก็บลูกปูนรอบนี้เรามาบริการหน้างาน มีค่าใช้จ่ายไหมคะน้องแอน
ไม่มีค่ะ
ถือว่าฟรีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรามาบริการเก็บก้อนตัวอย่างจะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เราจะบริการให้ลูกค้าที่หน้างานฟรีค่ะ ในคลิปนี้เราก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีข้อมูล จะสอบถามก็ให้โทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางเพจเดี๋ยวเขาจะฝากเบอร์โทรเอาไว้ให้นะคะ ส่วนคลิปนี้ก้อยก็ขอขอบคุณค่ะ